เอฟ ซี ลงมาดูใกล้ๆนะเนาะ ตรงนี้มองดู คล้ายๆหัวปลาโลมาเนาะ คล้ายๆ ตามจินตนาการ คล้ายๆหัวปลาโลมาเลย จากเราเข้ามาแล้วเนาะเรามาจากโน่น เราข้ามมานี่เนาะ เข้าถึงต้นนี้แล้วเราก็จะไปโน่นเนาะ ไปโน่นเลย ขนหินหิน เนาะตรงนี้ก็จะเป็นเป็นบุ่ง ล่องน้ำ ก็ตรงนี้ก็ พอน้ำลดก็จะเป็นที่ ที่หา หาอยู่หากินเนาะ ใส่มองว่านแหของชาวบ้านเนาะ เนี่ยเนาะ ตอนนี้น้ำมันเซาะเรื่อยเนาะ เลยเป็นอย่างนี้ เรียกว่าแก่งหินงามเนาะ หินงามจริงๆเนาะ จะไปตรงไหนก่อน นี่มันเป็นลำโขงเนาะ ไม่ใช่ภู ไม่ใช่ภูเขา มันอาจจะเป็นแก่งเป็นแอ่งอะเนาะ วันนั้นมา ลงตรงนั้นเนาะเสียหลัก ช่วงน้ำขึ้นอยู่ตรงโน้นเนาะ เสียหลัก เท้าแพง เราก็จะเดินไปเรื่อยๆเนาะดูวิวไปเรื่อยๆ วิวสวยๆเนาะ เอาละเป้าหมายเราจะขึ้นไปดอนนั่น ตรงดอนเนาะ มองมันใกล้ๆนั่นนะ เดินก็ ไกลเหมือนกันเนาะ ตรงนี้เป็นที่สูงเนาะ ตรงนี้นะก็น่าที่สูง ในช่วงนี้นะเนาะตรงนี้ ขึ้นมาข้างบนนี้ มอง มันหินมันหินทรายหรือหินอะไรไม่รู้เนาะ มันจะวาววับคล้ายๆเพชรเนาะ มองด้วยตาเปล่าก็จะเห็นอยู่ นี่เนาะ มองวิวสบายเลยตรงนี้ สวยเลย ส่วนมากเราจะไปโน่นเส้นโน้น ฝั่งทางนี้ยังไม่ได้มา วันนี้ก็ถือโอกาส พา เอฟ ซี มาเดินซะเลยเนาะ หลังจากน้ำลดไปไม่นาน ก็เป็นน้ำอยู่ไม่รู้ว่า ปลามันจะยังอยู่ไหม น่าจะอยู่เนาะ ปลามันก็รู้ มองลงไป ก็มีแต่น้ำเนาะ เราก็จะเดินไปเรื่อยๆเนาะ คนชอบเดินเนาะ ตรงนี้หลบแดดจะสบายเนาะ โอ้ ตัวนี้มันก็เป็นลานกว้างนะเนี่ยถึงมันจะ ไม่ราบไม่เรียบเนาะ ตรงนี้ก็มี โขดหินใหญ่เลยเนาะตรงนี้ อันนี้ก็เป็นตัวแทน ของ เอฟ ซี และท่านผู้ชมทุกท่านเนาะ ใครที่ชอบ วิว ธรรมชาติของลำโขงเนาะวันนี้ก็ ท่านไม่ต้องมาเนาะก็ดูผ่าน เซอร์ซาชาแนลนี่ครับจะเป็นตัวแทนมาพาเดิน นี่เนาะ พาเดินดู แผ่นใหญ่เลยเนาะ แผ่นใหญ่เลย ขึ้นได้ไหมเนาะตรงนี้ ขึ้นไป ข้างบนหน่อย นี่ มันแตกนะตรงนี้ มันแตกแล้ว มันจะไหลลงโน่นแล้วเนาะแต่มันก็ไม่ไหล เนาะ พา เอฟ ซี เดินดูทุกซอกทุกมุม เวลาน้ำเยอะๆน่ากลัวนะเนาะ ที่เป็นโบกนี่ เพราะน้ำมันจะวน ไป เราก็จะไปต่อเนาะขึ้นไปโน่นเนาะ ที่คล้ายๆตาดนะเนาะ เราก็ขึ้นมาอยู่ที่สูงแล้วเนาะ เนี่ย ทุกที่เลยเนาะมองไปคล้ายๆแก้ว คล้ายแก้วคล้ายเพชรเลยเนาะ โอ้ แกรนด์แคนยอนนะเนี่ย เนาะ คล้ายแกรนด์แคนยอนเลย แล้วก็จะไหลออกโน่น ตรง ตรงนี้ส่วนมากแล้วหินมันจะเรียบเนาะ เพราะว่าน้ำมันเซาะ น้ำมันเซาะหินมันก็เลยจะเรียบตรงนี้ แต่ปัญหาเราคือเราข้ามตรงนี้ไม่ได้เนาะ เราไปตรงโน้น โน้นนะ ไปได้อยู่ ตรงนี้ เดินขึ้นมาที่สูงตรงนี้ ผ่านมาฝั่งนี้เนาะ ลมก็เริ่มแรงแล้ว ก็ยังดีนะที่มันมีลมนี่เนาะเพราะว่า มันร้อน อยู่กลางหิน อยู่บนหินแดดๆอย่างเงี้ย อากาศมันก็ร้อน เนาะ ก็จะไปฝั่งนี้เนาะ ตรงนี้มองดู คล้ายๆหัวปลาโลมาเนาะ คล้ายๆ ตามจินตนาการ คล้ายๆหัวปลาโลมาเลย คล้ายๆเกตแคนยอนเลยตรงนั้น แคนยอนเยอะในโขงเนี่ย นี่ก็เหมือนกันหน่อย นี่เนาะ เอฟ ซี ลงมาดูใกล้ๆเนาะ นี่เป็นทางน้ำมานี่เนาะ ทางน้ำก็จะไหลมานี่แหละ เซาะเป็นแนวเป็นทางมานี่ แล้วก็มาลงตรงนี้เนาะ เป็นแอ่งอยู่ตรงนี้ มันเหมือนในภูเขาอย่างนั้นเนาะ ดูไปมันก็ไม่เหมือน ในลำโขงนะเนี่ย ผมคิดว่ามันจะ มองดูแล้วเหมือนภูเขา แต่ที่จริงแล้วมันก็เป็น กลางลำน้ำโขง จะว่ากลางลำน้ำโขงก็ได้เนาะ แต่ข้างในเปลือกโลกเนี่ยหินมันเยอะเนาะ ตรงนั้น ก็ไหลมานี่เนาะ อู้น้ำใสๆเนาะ ใสจริงๆเลยตรงเนี้ย ไปทางไหนต่อเนี่ย ก็จะไปตรงนี้เนาะ พอดีมีทางข้ามพอดีเนาะ เหมือนกับอยู่อีกโลกหนึ่งเลย ค่อยจะเห็นป่าเลยเนาะ ป่ามันลงไปหมดแล้ว ตรงนี้จะเป็นหน้าผาเลยเนาะ นี่ไงครับ ตรงนี้จะเป็นหน้าผาเลย หน้าผาเลยเนาะตรงนี้เนี่ย โอ้ ที่บังแดดสบายเลยเนาะตรงนั้น ตรงนี้ก็จะมอง เห็นไปหมดแล้วเนาะหาดชมดาว บ้านปากแซง นี่เนาะ ชาวบ้านหาปลา มาจนจำได้แล้วแหละ ต้นนี้ ต้นนี้มัน พอน้ำมันลดมันก็มีเริ่มมีใบเขียวๆแล้ว แล้วก็ ปีนขึ้นมาแล้วก็โผล่มาตรงนี้เนาะ แกรนด์แคนยอน อีกที่หนึ่ง กลางลำน้ำโขง นี่จะเป็นหน้าผา ลมแรงด้วยตรงนี้อ้าว มาถึงตรงนี้แล้วไปต่อไม่ได้นะ นี่เนาะ ต้องย้อนกลับเนาะ